สำหรับบทเรียนนี้นะคะ เราจะมาดูกันว่าเราสามารถใช้เครื่องมือต่างๆนะคะ มาทำสื่อในการนำเสนอ แล้วก็ใช้เจ้าตัว ChatGPT เนี่ยมาช่วยในการสัมภาษณ์งานเราได้ยังไงค่ะ ตัวช่วยแรกเลยนะคะ หลายคนเนี่ยก็คงจะรู้จักโปรแกรม Canva กันแล้วนะคะสำหรับการทำ Presentation ต่างๆ แต่วันนี้อาจจะมาบอกนิดนึงนะคะว่าตัว Canva เนี่ยมี Canva เอ ไอ ที่เพิ่มเข้ามานะคะ ถ้าเกิดว่าทุกคนเนี่ยเลือกการทำ Presentation เนี่ย ตอนนี้เราจะเห็นว่ามันมีแถบด้านล่างนะคะ ชื่อว่า Doll E ตัวนี้นะคะ หรือบางคนก็เรียกน่ารักน่ารักนะคะ แบบ Dolly ตัวนี้ เราเนี่ยสามารถที่จะคลิกเลือกได้นะคะ แล้วเจ้าเครื่องมือตัวนี้มันสามารถที่จะใส่ prompt นะคะ ว่าเราเนี่ยต้องการที่จะสร้างรูปอะไรขึ้นมานะคะ แล้วก็เราสามารถคลิก generate ได้นะคะ อันนี้เราต้องการที่จะสร้างรูปแบบคนกำลังระดมสมองอยู่นะคะ ในการที่จะเอามาใส่ในโปรเจกต์ของเราเนาะก็มี สอง เวอร์ชันเนาะสมมติถ้าเราชอบเวอร์ชันตัวนี้นะคะ เราก็สามารถเลือกได้นะคะ ก็มาใส่ในตัว Presentation ของเราได้นะคะสำหรับคนที่ทำ Presentation แล้วไม่ได้อยากจะใช้รูปนะคะที่เขามีให้อยู่แล้วเนี่ยเราก็สามารถที่จะสร้างรูปใหม่ๆนะคะ ด้วย prompt ตรงนี้ได้เลยนะคะ ใน Canva เนี่ยตอนนี้มีแล้วนะสำหรับใครนะคะที่อยากจะสร้างนะคะสไลด์หรือว่าคู่มือการประกอบการทำงานนะคะ หรือว่าประกอบการประชุมเนี่ยเราจะขอแนะนำ tool อีกตัวหนึ่งนะคะ ชื่อว่า Education Copilot ค่ะ ซึ่งสามารถดาวน์โหลดนะคะ แล้วก็ทำการสมัครสมาชิกค่ะ เมื่อทำการสมัครสมาชิกแล้วนะคะ เจ้า tool ตัวนี้ก็จะมีหน้าตาแบบนี้เลย ซึ่งเจ้า tool ตัวนี้มันจะช่วยเรานะคะในการทำสไลด์หรือว่า handout ต่างๆนะเพียงไม่กี่คลิกเท่านั้นนะคะ เรามาดูกันเลยดีกว่าว่าทำยังไงเนาะอ่าเราก็จะเลือกมาที่แถบด้านซ้ายมือนะคะ เลือกที่ Unit Planner ค่ะ แล้วก็เลือกที่ Get Start ตรงนี้เลย คราวนี้เราจะตั้งชื่อสมมติว่าตั้งชื่อมันว่า ChatGPT แล้วกัน แล้วก็เป็น ChatGPT for Work นะคะ นี่คือวิชาของมันเนาะ คลิก next นะคะ มันจะถามเรานิดนึงนะคะว่าไอ้ตัวบทเรียนนี้นะคะ เกี่ยวกับอะไร แล้วก็มีวัตถุประสงค์อย่างไรบ้างนะคะ ซึ่งแน่นอนว่าเราอาจจะคิดเองเนี่ยอาจจะใช้เวลานานนิดนึงเนาะ เราก็จะอาศัยตัวช่วยนะคะ โดยใช้ ChatGPT นั่นเองค่ะ คราวนี้นะคะเราจะลองให้มันนะคะสร้างนะ course outline นะสำหรับบุคลากรนะคะเกี่ยวกับ ChatGPT สำหรับการทำงานดูค่ะ คราวนี้เราจะเห็นว่าเฮ้ยเราสามารถสร้างเอกสารหรือว่าสไลด์เนี่ยได้เร็วมากเลย โอเคค่ะ หลังจากที่เราได้ course outline ตรงนี้แล้วนะคะ เราจะใช้ข้อมูลเบื้องต้นนะคะ ตรงนี้นะคะ ไปแปะอยู่ในตัว Copilot ตัวนี้เลย ก็ในช่องแรกเนี่ยจะใส่ไปว่ามันมีเรื่องอะไรบ้างนะคะ นี่เขาแนะนำเราว่ามีเรื่อง introduction นะคะเป็นการแนะนำเบื้องต้น เรื่องที่ สอง ก็ลองเจาะลึกไปในตัว ChatGPT นะคะ แล้วก็โมดูลสามเนี่ยบอกว่า เฮ้ย ถ้าเกิดว่าเราจะเอา ChatGPT ไปใช้ในงาน Data Science เนี่ยจะทำยังไง โอเคค่ะ หลังจากที่เราได้ข้อมูลนะคะ เกี่ยวกับ Course Outline เบื้องต้นว่าเราจะสร้างคอร์สเกี่ยวกับ ChatGPT ขึ้นมานะคะ โดยที่อาจจะเน้นไปสำหรับบุคลากรเนอะแล้วก็คนทำงานนะคะ
ป้ากันเนี่ย
มัน
เราก็สามารถที่จะเอาข้อมูลตรงนี้มาแปะนะ
มันไข่ลูกต้อง
วันนี้รู้กี่เตือ
คะว่า มีเรื่องอะไรบ้าง แล้วก็วัตถุประสงค์นะหลักๆเนี่ยมีเรื่องอะไรบ้างนะคะ
วันละสักเกี่ยถ้าค่ำ ถ้าละ ตื่นมา
จากนั้นนะคะเราคลิกที่ Final Step เลย
ใส่แกง ก็
วันหนึ่งกี่เตือ
อ่าเราก็จะเลือกว่าเราต้องการที่จะสร้างบทเรียนนะคะหรือว่า
จะเผื่อเดียว
สไลด์เนี่ยมากี่อันนะคะ
แล้วมันมันเหมือนจะไข่ลูกต้อง
เราอาจจะเลือกสัก
แล้วก็บอก
ห้าก็ได้นะคะ
บอกเจ็บต้องนะ
แล้วก็ create unit ค่ะ หลังจากที่มันสร้างเสร็จแล้วเนี่ย
มัน
เราก็สามารถที่จะ
มัน มันบ่บ่อยเปิ้นบ่ได้ฮ้องว่าลุนะยาย
ได้นะคะบทเรียนคร่าวๆออกมาแบบนี้เลยนะคะ เราสามารถ
มันถ่ายเป็นน้ำกะ
คลิกเข้าไปดูนะคะว่าในแต่ละบทเรียนที่มันสร้างขึ้นมาเนี่ยลักษณะนะคะกว้างๆเกี่ยวกับอะไร
มันอยู่ที่เรากินกะยาย ยายกินหยังเข้าไปอะ
แต่ว่าวันนั้น
แล้วก็ อันนี้คือ objective ที่นักเรียนเนี่ยจะได้คืออะไร
วันนั้นกิน ลูกต้ไปตัว
แล้วก็มีคำถามให้ด้วยนะคะเบื้องต้นในแต่ละบทเรียนเนาะแล้วก็ยังมีการแนะนำคลิป
อันน้ำพริกแล้วเราก็ซื้ออัน
YouTube ที่เกี่ยวข้องกับบทเรียนนั้นด้วยนะคะนอกจากนั้น
มะขาม อันอย่างก็ไป
พี่
มะขาม
แล้วเราสามารถที่จะเลือกแบบว่าทำ
ป้าเป็นมากี่วันแล้วจ๊ะ
สองวัน
บทเรียนได้ด้วยนะกดที่
สองวัน
lesson plan นะคะ
เป็นแต่เดียว
ตัวนี้เลย มันก็จะสามารถ
มันมันจะได้
ดาวน์โหลดนะคะตัว
มันก็บ่เป็นหยังอะยายก็ถ่ายวันละเตื้อก็บ่เป็นหยัง
พี ดี เอฟนะคะที่มันสร้างให้เราอัตโนมัติเลยนะคะ ก็
ถ้ากำว่ารู้ต้อง
มี lesson plan เรียบร้อยเลยนะคะสำหรับบทเรียนแรกนะคะ
มันต้องถ่ายสามครั้งขึ้นไปเนาะ
ก็
มันอืดต้องแล้วมันต้องหยังกะ
ค่อนข้างที่จะสร้างได้อย่างรวดเร็วเลยสำหรับคน
มันมันจะอืด
อืดต้องเนาะ
ที่ รีบๆนะคะอยากจะทำตัวสไลด์หรือว่าทำบทเรียนขึ้นมานะคะ
มันเดี๋ยวหมอให้ยาแบบแบบ ช่วยย่อยช่วยหยังนั่นเนาะ
หรือว่าจะให้มันทำ educational handouts ด้วยนะไหนลองคลิกดูซิ ลักษณะจะคล้ายๆกันนะคะ จะอธิบายเกี่ยวกับคำถามแล้วก็ตัวเนื้อหาว่ามันคืออะไรนะคะ
เป็นคนนอนก็
แล้วก็มีตัว context builder ด้วยนะคะ เราคลิกดาวน์โหลดตรงนี้ แล้วก็รอมันสักครู่หนึ่งนะ ลองเปิดขึ้นมานะคะ context ตัวนี้ก็จะรวบรวมนะคะ keyword หรือว่าคำศัพท์นะที่เกี่ยวข้องกับบทเรียนที่หนึ่งนะ อย่างเช่นคำว่า เอ ไอ คำว่า ChatGPT หรือว่าตัว เอ็น แอล พี นี่เองนะคะ ถัดมานะคะเรามาดูprompt ที่จะช่วยเราเนี่ย
ยาย
สร้างรูปไอคอนหรือว่ารูปตัวละครที่เราสามารถนำไปใช้ในการประกอบสื่อได้ค่ะ
อันนี้กินเม็ดหนึ่งก่อนอาหารเจ้าก่อนอาหารเย็นวันสองเตื้อเนอะ อันนี้กินสองเม็ดก่อนนอน
สำหรับ
ยามีห้าวันให้กินจนหมดนะ
คนที่เป็น user จี
คะเนอะ
พี ที Plus นะคะ เราเนี่ยสามารถจะสั่งให้มันเนี่ยสร้างรูปไอคอนได้นะคะ โดยใช้ตัว prompt ที่เราให้ไว้ตรงนี้เลย เราบอกมันว่าสร้างรูปไอคอนสำหรับการประชุม ลับของโปรเจกต์เฉพาะกิจนะเกี่ยวกับการนำเสนอแผนงานตลาดของสินค้าออนไลน์นะคะเกี่ยวกับเครื่องดื่มสุขภาพค่ะ ดูสิขนาดเราไม่มีพื้นฐานทางด้าน art เนาะใช้โปรแกรมพวก Adobe ไม่เป็นเนี่ยก็สามารถที่จะได้รูปไอคอนเจ๋งๆมาได้นะคะ จากเจ้าตัวช่วยตัวนี้เลยนะคะ อันนี้มันก็จะเป็นตัว ไอคอนนะคะที่เราสามารถดาวน์โหลดตรงนี้นะคะ ดาวน์โหลดตรงนี้แล้วก็เอาไปใช้ได้นะคะในคอมนะคะก็สามารถบอกให้มันเนี่ยเอ้ยสร้าง โทนสีอะไรนะคะ หรือว่าลองให้มันเนี่ย generate ใหม่ก็ได้นะคะ นี่ก็จะเป็นผลลัพธ์อันที่สองนะคะ เราสามารถเลือกได้ว่าเราจะเอารูปไอคอนนี้ไปใช้นะคะกับโปรเจกต์อะไรของเราค่ะอ่าอันนี้ก็จะเป็นอีกเวอร์ชันหนึ่งเนาะก็จะเป็นแบบว่าชูทางด้านแบบว่าสินค้าของเราขึ้นมาเลยนะคะก็จะมีโทนสีสีเขียวๆด้วยนะดูหน้าตาจิ้มลิ้มน่ารักมากนะคะ นอกเหนือจากรูปของไอคอนเนี่ยเราสามารถสร้างตัวละครนะที่มีหลายมุมมองได้ จะได้เอาตัวละครเหล่านี้มาทำเป็น storyline ได้นะคะ โดยที่วันนี้เราจะแนะนำตัว Gen ไอ ดี Function นะคะ ซึ่งเป็นฟังก์ชันของ DALL-E ทรี นะคะ ที่มันอยู่ในตัว ChatGPT สี่ ตัวนี้เองนะคะะเราก็อาจจะสั่งมันว่าช่วยสร้างรูปนะนักร้องเนี่ยกำลังร้องเพลงบนคอนเสิร์ตให้หน่อยนะคะแต่ว่าก็ให้มันเนี่ย ให้ข้อมูลนะคะเกี่ยวกับ ไอ ดี ของภาพนี้ด้วยนะคะ ไอ ดี ของภาพก็เหมือนเป็นหมายเลขนะที่เราระบุว่าภาพนี้คือเบอร์อะไรนะคะ ก็จะได้เป็นรูปที่อยู่บนคอนเสิร์ตแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็จะมีตัว ไอ ดี ตัวนี้ด้วยนะคะของรูปภาพตัว ไอ ดี ตรงนี้ก็จะเป็นตัวอ้างอิงถึงรูปภาพหรือว่าตัวละครตัวนี้นะคะ คราวนี้เราลองใช้ไอ้ตัว number ตรงนี้หรือว่าตัว Gen ไอ ดี ตรงนี้นะคะ อะลองให้มันสร้างรูปเดิมนะ แต่ว่าลองเปลี่ยนสีเสื้อนักร้องดูนะ เป็นสีแดงแล้วกัน โอเค คราวนี้โอ้โห ได้รูปนักร้องมานะ เสื้อสีแดงแล้วก็โทนสีเป็นสีแดงด้วยนะคะ เราก็สามารถที่จะแบบเอาไอ้สื่อตรงนี้นะคะ มาทำเป็นเรื่องราวได้นะะยังไม่พอใจนะ อาจจะขอใหม่นะ แต่ว่าอย่าลืมอย่าลืมว่าตอนที่เราสั่งให้มันสร้างเนี่ย เราก็อาจจะต้องอ้างอิงนะถึงตัว Gen ไอ ดี ตัวนี้ด้วยนะคะ บอกว่านักร้องเฮ้ยหันมาทางกล้องนิดนึง เพราะฉะนั้นเราสามารถที่จะใช้ตัวรูปหรือว่าตัวละครตัวนี้ไปนำเสนอนะคะ ไปเป็นส่วนประกอบหนึ่งของ PowerPoint หรือว่า สื่อของเราได้ อันนี้เป็นหน้าตรงละค่ะ และการทำแบบนี้นะคะ ก็จะทำให้เราเนี่ยได้ตัวละครนะคะ ที่มีหลายบุคลิก ซึ่งเราเนี่ยสามารถนำมาใช้ใน Storyline ในการนำเสนอ หรือว่าการทำ Presentation ต่างๆ ได้ค่ะ คราวนี้นะคะเรามาดูกันว่าเจ้า ChatGPT เนี่ยจะช่วยให้เราเนี่ยหางานแล้วก็สมัครงานได้ยังไงบ้างค่ะ อันดับแรกนะคะ ถ้าเราจะสมัครงานเนี่ยเราก็ต้องมีเรซูเม่ก่อนใช่ไหมคะถ้าเราไม่มีไอเดียเลยว่าเราจะ สร้างเรซูเม่ยังไงนะคะ เราอาจจะให้ตัว ChatGPT เนี่ยช่วยเราทำได้ค่ะ เริ่มแรกนะคะเราก็จะอธิบายนะคะข้อมูลนะคะเกี่ยวกับตัวเรานะคะว่าเราเนี่ยเป็นใคร อย่างเช่นเราบอกว่าเฮ้ยเราเนี่ยอายุประมาณ สามสิบ ปีเนาะมีประสบการณ์ในงานด้าน เอ ไอ ประมาณ สิบสอง ปีแล้วนะคะทำงานที่ Moment เอ ไอ มาก่อนเนาะแล้วก็ แปด ปีถัดมาไปทำงานเป็นที่ปรึกษาอิสระอะไรอย่างนี้นะคะลักษณะเด่นของเราอะเชี่ยวชาญอะไรบ้างนะคะอ่ะเราก็ใส่เข้าไปนะเหมือนเราเล่าเรื่องให้กับเจ้า ChatGPT ฟังใช่ไหมแล้วเราก็บอกมันว่าสุดท้ายนะคะ ให้เขียนนะคะเรซูเม่ให้หน่อย แต่ว่าตำแหน่งงานที่เราต้องการจะสมัครเนี่ยคือ Data Science Job นะคะเราก็กด Enter ไปเลยคราวนี้เนี่ยมันก็จะช่วยร่างนะคะเรซูเม่ที่เหมาะกับตำแหน่งงานนั้นๆเนาะโดยที่อ้างอิงจากข้อมูลที่เราให้มันไปเนาะอย่าลืมว่าถ้ามันรู้จักเราดีแค่ไหนนะคะ มันก็จะยิ่งช่วยเขียนน่ะให้ตรงกับสไตล์หรือว่ารายละเอียดนะคะประวัติของเราได้มากขึ้นค่ะ มันก็จะบอกว่าเอ้ยทำอะไรมาบ้างนะคะ มีประสบการณ์ด้านไหนบ้างนะคะ เคยทำงานที่ไหนมาบ้างอ่า อันนี้ก็จะเป็นข้อมูลที่เราให้เขาไปตั้งแต่แรกเนอะว่าเราเคยทำงานที่แบบ Moment เอ ไอ อะไรอย่างนี้ อ่าเราก็ควรจะมีข้อมูลเกี่ยวกับการศึกษาด้วยนะคะ แล้วก็ทักษะต่างๆที่เรา มีนะคะ เกี่ยวกับทางด้านนี้ค่ะ มีโปรเจกต์อะไรบ้างใส่ลงไปด้วย มี certificate อะไรบ้างนะคะ ก็อย่างเช่นถ้าใครเรียนคอร์สนี้เราได้ cert ก็ใส่ลงไปด้วยเลยในนี้นะคะ อย่าลืมว่าเราก็ต้องตรวจสอบข้อมูลเนาะอ่าแล้วเราก็สามารถแก้ไขหรือว่าเพิ่มเติมทักษะต่างๆ ตรงนี้ได้นะคะ เท่านี้เองทุกคนก็สามารถที่จะมีข้อมูลตั้งต้นนะสำหรับเอาไปแปะในตัวเรซูเม่ได้แล้วค่ะค่ะ แล้วก็อีกวิธีหนึ่งนะคะ ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยรู้ว่าเราเนี่ยอยากจะทำงานอะไรนะ โดยที่เราเนี่ยหางานเรียบร้อยแล้วนะคะ เราอาจจะเริ่มอย่างนี้ก็ได้ค่ะ สมมุติว่าเราไปที่ LinkedIn เนาะแล้วเราก็ไปหาตำแหน่งงานในตัว LinkedIn นะคะ เราก็พบว่าเฮ้ยเราอยากจะสมัครตำแหน่งเนี้ยแบบ Data Science Tutor เนี่ยเป็นแบบฟรีแลนซ์ด้วยนะเราก็สามารถที่จะ copy นะคะ job description ตรงเนี้ยที่เราสนใจเนี่ยก็คือแบบเอาตรงๆตัวเลย เขียนเรซูเม่ให้มันแบบว่า ตอบโจทย์กับตำแหน่งงานนี้เลย แล้วก็เอามาแปะในชุดคำสั่งได้เหมือนกันเนาะ โดยที่เราก็สามารถที่จะใช้นะคะแม่แบบตัวนี้ได้เลยนะคะ ก็อย่างเช่นบอกว่า effectively create one resume that match the following job description and my profile แล้วก็เราก็แปะตัว job กับตัว profile ของเราลงไปนะคะ เราไป copy นะคะ job description นะที่เราต้องการจะสมัครงานนะคะ คือตัวนี้ลงไปป้าบ แล้วก็มีเครื่องหมายคอมมานะคะคั่นคราวนี้เราก็จะใช้นะคะข้อความนะคะที่อธิบายตัวเราเนี่ยว่าเราเนี่ยมีลักษณะเป็นใครนะคะอายุเท่าไหร่นะลงไปด้วย โอเค อันนี้มันก็จะสร้างนะคะเรซูเม่ออกมานะคะ โดยที่ต่างจากตัวอย่างแรกก็คือว่ามันเอาตัว job description เนี่ยที่เราต้องการจะสมัครเนี่ยมาประกอบด้วยนะคะ ในการที่จะสร้างตัวเรซูเม่ตัวนี้อันนี้ก็บอกว่าเฮ้ยเราเคยแบบเป็น consult นะ เป็นทำงานที่นี่มาก่อนนะคะ แล้วก็มีประวัติการศึกษาหรือว่าทักษะอะไรบ้างนะ ตรงนี้เขาก็จะเห็นว่าตัวทักษะตรงนี้มันก็จะแบบเขียนให้เหมาะสมกับตำแหน่งนะที่เราต้องการสมัครเฉพาะเจาะจงเลยนะคะ เราต้องการสมัครตำแหน่งนี้ใช่ไหมอ่ะเราก็มี skill ด้านนี้ด้วยนะคะแบบเข้าใจเกี่ยวกับ logic ต่างๆนะโปรเจกต์ที่เคยทำแล้วก็มี ทิ้งท้ายด้วยข้อความต่างๆค่ะคราวนี้ถ้าเกิดว่าสร้างเสร็จแล้วนะคะ ก็แบบว่า เฮ้ยนอกเหนือจากไอ้ตัวงานเมื่อกี้ที่เราต้องการแล้วเนี่ยอาจจะบอกว่าให้มันแนะนำหน่อยว่าไอ้เรซูเม่ที่เราสร้างขึ้นมาเราจะสมัครงานอะไรได้อีกนะคะ อาจจะบอกว่าเอ้ย recommend หน่อยนะคะสิบงานนะที่เราสามารถ ไปสมัครได้นะคะ มีอะไรบ้างนะ นี่มันก็จะแนะนำตำแหน่งงานอื่น ๆได้ด้วยนะคะ เราลองใช้คู่กันโนระหว่าง ChatGPT กับตัว LinkedIn หรือว่า JobDB ก็ได้ค่ะ อันนี้ก็บอกว่าแบบเราสามารถที่จะแบบสมัคร Machine Learning Engineer หรือว่าเป็นแบบ Data Science แบบ เอ ไอ Focus เลยก็ได้นะคะ คราวนี้เรามาลองมาดู prompt นะคะที่ช่วยให้เราเนี่ยสัมภาษณ์งานได้อย่างคล่องแคล่วมากขึ้นค่ะ เราเนี่ยสามารถที่จะใช้แม่แบบนะคะคำสั่งนะคะแบบนี้เลย อะไรนะคะคือคำถามยอดฮิต สาม อันดับแรกนะในการสัมภาษณ์งานด้าน Data Science นะคะ ตรงนี้ทุกคนสามารถที่จะเปลี่ยนอาชีพได้เนาะคำถาม สามคำถามยอดฮิตเนี่ยเขาจะถามเราประมาณไหนบ้างค่ะอ่าคำถามแรกนะคะเขาก็จะถามเกี่ยวกับพวก technical skill อะไรแบบนี้นะคะ ก็มีตัวอย่างคำถามมาให้ด้วย คำถามที่ สอง ก็จะเป็นเกี่ยวกับ critical thinking นะคะ แล้วก็คำถามยอดฮิตอันดับ สาม ก็คือเกี่ยวกับประสบการณ์แล้วก็โปรเจกต์ที่เคยทำมาค่ะอ่าอันนี้มันก็จะให้ข้อมูลคร่าวๆระดับหนึ่งนะคะ แต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราต้องการที่จะแบบให้มันเนี่ยเป็นคนที่สัมภาษณ์เราเลย เราสามารถใช้แม่แบบชุดคำสั่งตัวนี้นะคะ แต่ว่าเราอาจจะเปลี่ยนรายละเอียดนะคะของ job นิดนึงนะคะ ตรงที่บอกว่าให้แปะ job description นะคะ แล้วก็บอกว่าชื่อเราเนี่ยคือชื่ออะไรนะคะ แล้วก็ไปวางที่ตัว ChatGPT ค่ะ โดยตำแหน่งงานที่เราต้องการจะสมัครนะคะ จะใช้ตัวอย่างเดิมนะจาก LinkedIn ตรงนี้นะคะ แล้วก็แปะลงไปตรงนี้ จากนั้นนะคะเราก็จะบอกว่าให้มันเนี่ยจำลองถามคำถามเรานะห้าคำถามนะเอาแบบทีละคำถาม แล้วก็พอตอบเสร็จเนี่ยก็คือให้มันเนี่ยให้คะแนนเราด้วยนะคะว่าคะแนนที่เราสัมภาษณ์กับมันเนี่ยจะให้เท่าไหร่เต็มสิบก็ใส่ชื่อไปด้วยเพื่อความสมจริงเนาะชื่อตรงนี้ชื่อทิปอ่านี่มันก็จะทำตัวเหมือนเป็นคนสัมภาษณ์เรานะ มันก็จะทักทายเราก่อนนะคะว่าแบบเอ้ยทิปเป็นยังไงบ้างนะอ่ายินดีมากเลยที่มาสัมภาษณ์กับเรานะคะอันเนี้ยคำถามแรกก็มาแล้วนะคะ เขาก็ถามเราว่า ให้เราเนี่ยอธิบายโปรเจกต์นะคะที่เราเคยทำมา อ่าแล้วก็แบบมีความซับซ้อนด้วยนะคะ ซึ่งคำถามตรงนี้ ถ้าสมมุติว่าเราเนี่ยไม่รู้ว่าจะตอบว่ายังไงนะคะ I'm not sure how to answer นะก็ตอบมันไปตรงๆแบบนี้แหละ โอเค มันก็บอกว่าเฮ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะ เราก็แนะนำว่าอันเนี้ยคือสิ่งที่คุณเนี่ยน่าจะตอบได้นะคะ แต่ละครั้งที่ เราลองตัว prompt ตัวเนี้ยนะคะ มันก็จะ สร้างชุดคำถามนะคะไม่ซ้ำกันเลยนะคะ เราสามารถฝึกฝนได้เรื่อยๆนะเพื่อให้เราเนี่ยเก่งขึ้นนะคะ มันก็แนะนำด้วยนะว่าแบบเราควรจะตอบแบบนี้อ่าเป็นคำตอบที่น่าจะโอเค มันถามด้วยว่าจะลองตอบอีกทีไหมนะคะ เราอาจจะบอกว่าเราไปอันอื่นเลยก็ได้นะคะ You can continue the next question ไปคำถามที่ สอง ค่ะ อันนี้มันบอกว่า เอ้ยไอตัว เอ ไอ เนี่ย แล้วก็ความรู้ด้านเนี้ยมันค่อนข้างที่จะ อัปเดตเร็วมากๆเลยนะคะเราจะทำยังไงให้ตัวเราเนี่ยยังอยู่ใน field นี้นะคะอ่าเราลองคิดดูซิว่าเราจะตอบว่าอะไรดี I try to study the latest tech on weekend regularly แล้วกัน โอเค มันก็จะแนะนำเรานะคะว่าเออเนี่ยก็ก็เป็นคำตอบที่ที่ดีเนาะ แต่ว่ามันก็แนะนำเราด้วยนะคะ ว่าเราควรจะเพิ่มเติมตรงไหนตอนที่ตอบอะเนาะเขาบอกว่าคำตอบเนี่ยควรจะแบบให้เคลียร์กว่านี้นะคะ แล้วก็ให้คะแนนเราแบบแปดเต็มสิบจบการสัมภาษณ์แล้วนะคะก็คือเหมือนจินจินตนาการว่าเราไปสัมภาษณ์ที่บริษัทจริง ๆ เลย หลังจากที่เราเห็นตัวอย่างกันไปแล้วนะคะว่า ChatGPT เนี่ยสามารถช่วยเรานะคะ ให้มีความมั่นใจในการสัมภาษณ์งานได้ยังไงค่ะ อย่าลืมฝึกฝนกันด้วยนะคะ เพื่อที่จะเพิ่มโอกาสที่เราเนี่ยจะได้งานมากขึ้นค่ะ อย่างที่เขาบอกกันว่า practice make perfect.
เพิ่มทักษะและความรู้ เพิ่มความก้าว